สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อเด็กหญิงเขมจิรา ศรีสงคราม
สวัสดีครับข้าพเจ้าชื่อเด็กชายจเร หยวกเดช วันนี้กลุ่มข้าพเจ้าจะมาทำการทดลองเรื่องไฟฟ้าสถิต อุปกรณ์การทดลองมีดังนี้ 1 หวี 2 เศษกระดาษ
วิธีการทดลอง หวีตอนนี้มีสถานะเป็นกลาง เมื่อนำหวีมาใกล้กับกระดาษหวีมันจะไม่ดูดกับกระดาษ เมื่อเราทำให้หวีไม่มีสถานะเป็นกลาง คือนำหวีมาถูกับผม หวีถูกับผม ตอนนี้หวีมีสถานะเป็นไฟฟ้าสถิต หวีจะติดกับกระดาษ เมื่อสักครู่นี้ที่เรานำหวีไปใกล้กับกระดาษ พอหวีมีสถานะเป็นไฟฟ้าสถิต เมื่อเราทำให้หวีมีสถานะเป็นกลาง ก็กระดาษจะไม่ติดกับหวี
กลุ่มข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอเรื่องไฟฟ้าสถิตไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ